สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินหอยโชว์นะคะ เป็นคลิปกินหอยนะคะ คลิปนี้ ก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ จะแซ่บไหมจะอะไรไหม มาดูกัน นี่จ้าหอยปักๆเลยนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ สุดยอด แล้วก็จิ้มแบบนี้เลย บอกเลยว่าเด็ดมากนะ คือเปรี้ยวหวาน แล้วก็มีความนัวๆของหอย ลูกน้อง ไอ้พนักงานที่ร้านไปเก็บหอย ที่ทะเล ไปเก็บที่ทะเล โคตรแซ่บโคตรเด็ดเลย โคตรอร่อย หอยแบบนี้เนี่ย เนี่ยทุกคนดู คืออร่อยมากบอกเลย นี่อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก โคตรเด็ดอ่ะ โคตรเด็ดอ่ะ บอกเลยโคตรเด็ด โอ้ย สะใจเว้ย แซ่บอีหลีเลย ม่วนคักๆ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะถ่าย กิน พิซซ่า จะกินพิซซ่าโชว์ โคตรอร่อยอ่ะ แซ่บมาก ฟินมากมากเลย หมดแล้วนะคะ นี่หมดแล้ว นี่หมดแล้ว เนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว อร่อยมากค่ะ รีวิวนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือไปนึ่ง แล้วก็ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ ตักกิน ตักกิน ตักกินได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์มาเลย กระทืบไลค์มา คอมเมนต์มาเลยนะคะ ใครชอบ โอเคค่ะ ไปแล้วก่อนนะคะ บ๊ายบาย เผ็ดมาก